สวัสดีครับพบกับบอยบางบัวทองนะครับ EP ที่2นะครับจะเป็นเหรียญกระไหลนะครับจะเป็นหลวงพ่อแพร นะครับ ส่วนมากนะครับแล้วก็จะมีนะครับเกจิท่านอื่นๆนะครับ รีวิวปนกันไปนะครับ หลวงพ่อแพรล้วนๆเลยนะครับพี่เหรียญพุทธประธานพรปี2525นะครับ มีเหรียญ2534ก็มีนะครับนี่ นะฮะแต่ก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเหรียญรูปไข่ฟอร์มสวยๆนะครับผมกระไหลเต็มๆนะครับมีหลายคณาจารย์ครับพี่วันนี้นะครับผม นะครับหลวงพ่อสองพี่น้องนะครับก็มีนะครับปีลึกนะครับปี2514นะครับวัดน้อยนพคุณมีนะครับมาเรามาดูกันเลยต่อแรกนะครับเหรียญละ80 บาทเหมือนเดิมนะครับ80 บาท3องค์200 บาทนะครับ3องค์200 บาทนะครับย้ำนะครับว่า3องค์200 บาท นะครับเดี๋ยวเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะแถมพระให้เนาะในราคาที่200 บาทได้4องค์นะครับแต่ EP นี้นะครับน้องขอ4องค์นะครับขอบวกอีก30 บาทนะครับเป็น230 บาทนะครับต่อ4องค์นะครับผม นะบอยส่งฟรีหมดนะครับรับจบหมดส่งฟรีหมดทุกอย่างนะครับ พี่ๆสามารถติดต่อหาน้องได้แคปภาพที่ต้องการเลยนะครับส่งรูปมาหาน้องได้นะครับ ส่งมาทาง ID Line ได้ทาง Facebook ได้ นะครับผมเนาะ นะครับเพราะว่าบางองค์บางทุนบางองค์ทุนก็จะมาเบียดนิดนึงนะครับน้องก็จะขอบวกอีก30 บาทนะครับเป็น230 บาท นะครับส่งฟรีนะครับในราคา4องค์นะครับได้230 บาทนะครับผม1องค์บาท2องค์160 บาท นะครับ3องค์ก็200 บาทนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะแถม1องค์นะครับ แต่ EP นี้นะฮะน้องขอบวกอีก30 บาทนะครับเป็น230 บาท นะครับผมลองดูนะครับว่าพี่ๆท่านใดไหวไม่ไหวยังไงก็บอกน้องได้นะครับผม นะครับผมมาสามารถประกันตัวเองได้เลยนะครับผมช่องทางของบอยติดช่องทางติดต่อหาบอยนะครับนี่ นะครับผมแล้วก็ ของบอยโอนก่อนนะครับไม่ได้มีบริการเก็บปลายทางนะครับมาขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนะครับ มาเรามาดูที่องค์แรกนะครับเป็นหลวงพ่อแพรนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ โอ้โหสวยมากเลยนี้ เหลี่ยมขึ้นคอนี่บอยว่าแบบ สวยอะสุดเลยอะยันพุทธซ้อนสวยมาก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ทันหลวงพ่อปลุกเสกทุกรุ่นครับพี่ๆ หลวงพ่อแพรที่สร้างนี่ทันหลวงพ่อปลุกเสกทุกรุ่นนะครับ ไม่ต้องห่วงครับพระดีพิธีใหญ่นะครับ เพียงแค่ว่าราคาไม่แพงเท่านั้นเอง นะครับราคาก็ขึ้นอยู่ผู้ซื้อผู้ขายนะครับ หลักร้อยหลักร้อยกลางๆนะครับหลัก60 70 80นะครับแล้วแต่นะครับผู้ซื้อผู้ขายนะครับ อันนี้รีวิวตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วเนาะ EP แรกนะครับผมไม่ได้ออกนะครับผมวางไว้อย่างนี้ อันนี้หลวงพ่อแพรครับเป็นเหรียญนะฮะ ปี 2017 นะครับพี่ๆผมเจอผมเอามาหมดเลยนะครับหลวงพ่อแพรนะครับส่วนตัวผมก็ นะครับ ศรัทธานะครับแล้วก็พุทธคุณก็แบบดีมากอ่ะหลวงพ่อแพรครับ มาต่อไปเราก็มาดูเหรียญพุทธประทานพรกัน นะครับ ดูที่องค์นี้นะครับ องค์นี้กระไหลจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับองค์นี้นะมีองค์เดียวนี่แหละ นะครับที่กระไหลไม่เต็มนอกนั้นกระไหลเต็มเปี้ย นะองค์นี้ก็หย่อนๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าพี่ๆปิดก่อนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวบอยจะเอาองค์ที่กระไหลเต็มๆให้ก่อน นะครับวงไหนที่กระไหลไม่เต็มก็เอาไว้ที่หลัง ด้านหลังก็ยังถือว่าฟอร์มดีนะครับ แต่ด้านหน้ากระไหลก็ ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับก็ถือว่า 70% นะครับผม นี่กระไหลเต็มต้องอย่างนี้นะครับเต็มๆ เนี่ย นะครับเลือกได้นะถ้าพี่จะปิดแต่บอยถ่ายรูปให้ดูนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างนี้ก็ไหลเต็มๆนะพี่ก็ไหลเต็มนะครับ จริงไม่ลงกล้องก็เห็นนี่ครับนี่ เป็นธรรมชาติของเหรียญกระไหลบางทีเราลงกล้องสะท้อน เหรียญนี้สวย บางทีเจอพระทางบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ซื้อกลับได้ครับซื้อกลับบ้านตัวเองได้ นะครับพี่ๆ จมูกหลวงพ่อยังโด่งเลย จมูกเต็มจมูกไม่เปิดเลยฮะ อุ๊ย จมูกไม่เปิดเลยอ่ะสวยมาก นี่ครับกระไหลเต็ม พุทธประทานพรนะครับ พุทธประทานพร สวยอะกระไหลไม่เปิดเลย ปี25ครับผมปี2025นะครับ เป็นพระที่มากด้วยพุทธคุณครับพี่ พระเครื่องหลักสิบนะครับพุทธคุณหลักแสนหลักล้าน นะครับเราศรัทธานะครับเรา ทำความดีนะครับพี่เราศรัทธาไม่คดโกงใคร นะครับเชื่อมั่นในพุทธคุณของพระเครื่องนะครับจะปาฏิหาริย์ก็เกิดเองนะครับ จมูกรีวิวที่ผ่านๆมาเนี่ยจมูกหลวงพ่อยังไม่เปิดเลยสักองค์นะครับสวยมาก นะพี่ๆนะจมูกยังไม่ได้ เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยยกตัวอย่างเงี้ย เห็นไหมครับจมูกหลวงพ่อยังโด่งเปี้ยเลย เห็นไหมครับ จมูกเต็ม เนี่ยเห็นไหมครับจมูกโด่งเต็มทุกเหรียญ เห็นไหมครับจมูกโด่งเลยอ่ะ เห็นพระไม่ได้ใช้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ นะครับสวย นะครับ มาต่อไปกันหลวงพ่อสองพี่น้องนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อสองพี่น้องนะครับ หลังยัน5ครับปี 2514 ออกวัดน้อยนพคุณนะครับพี่ ทำ EP เดียวไม่หมดครับเพราะว่าผมเอาหลวงพ่อแพรมาเยอะมากครับนี่หลวงพ่อแพร 90% เลยนะครับเนี่ย นะครับ ตอนนี้รุ่นที่2เหรียญพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกครับพี่ EP ที่แล้วเอามา ประมาณ10องค์ หมดนะครับก็หลายๆท่านก็ถามเข้ามาช้า ในนี้ปี22นะครับถามเข้ามาช้ากว่าอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องก็หมดแล้วอ่ะพี่ๆก็ ทำยังไงบางทีเราบางทีเจออีกเอามาอีกเจออีกเอามาอีกนะครับผม นี่ครับ แล้วแต่ชอบรุ่นไหนก็นะครับเลือกได้เลยนะพี่ รุ่นเหรียญนี้ปี2512นะครับ2512หลวงพ่อแพรนะครับนี่ โอ้ปี12นะครับพี่ปีลึก นะครับปีลึกมาก นี่ครับเก็บได้เก็บได้ อันนี้ เป็นเหรียญเฮงเฮงเฮงนะครับ ชื่อรุ่นว่าเฮงเฮงเฮงนะครับนี่นะ นะครับใส่กระเป๋าสตางค์ได้นะครับนี่ พระราหูล้อมรอบยันนะครับ ต่อไปครับเราจะขึ้นแถวที่2นะครับขึ้นแถวที่2แล้วนะครับมาเลย หลวงพ่อสำริดนะครับ วัดพญาศรีไอยสวรรค์ วัดพระศรีไอยสวรรค์ เหรียญนี้ปี17นะครับ หลวงพ่อทองดี นะครับทักทายพี่ๆที่เข้าใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่ ด้านหลังจะเขียนว่าบางคลานนะ รุ่นพิเศษนะครับ บางคลานรุ่นพิเศษ นะครับอันนี้เป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชนะครับ เส้นผมท่าน คมมากพี่ แต่นี้สร้างในปี2516นะครับ วัดพระเชตุพนนะครับพี่ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ อุดมสมบูรณ์ พระมงคลเทพมุนีนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ นะครับพี่ๆพุทธคุณนะครับใช้พุทธคุณได้นะพี่ๆนะปีลึกนะครับนี่ ให้ดูก่อน ปี27นะครับ 7นะครับพี่ๆ นี่ครับปี27ครับ สมเด็จพุทธกวักนะครับพิธีเสาห้า วัดดาวดึงส์นะครับ เนี่ย2016หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ กะไรทอง ปี36นะครับพี่ๆ ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อเหลือนะครับหลวงพ่อเหลือ หลวงพ่อลือครับขอโทษทีหลวงพ่อลือครับ หลวงพ่อลือ ผมก็มั่วครับหลวงพ่อลือนะครับไม่ใช่หลวงพ่อเหลือนะ หลวงพ่อลือครับหลังยันห้านครับวัดวังกลมอำเภอเมืองพิจิตร นะครับปี35ครับพี่ ต่อไปเป็นเหรียญพ่อแพรนะครับเหรียญกลมเล็กนะครับ เหรียญแรกนะครับฟอร์มเดียวกันครับเหรียญรูปไข่ฟอร์มเดียวกันหมดเลยนะครับสวย จมูกเต็มนะครับใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เต็มเลยนะครับ พศที่สร้างบอยไม่แน่ใจนะครับปีเหรียญรูปไข่ ไม่แน่ใจพศที่สร้างนะครับ แต่ถ้ารุ่นนี้ปี34ครับ หลวงพ่อฉิม ปี2519นะครับพี่ รุ่นพิเศษนะครับนี่ เหรียญนี้ปี15เลยนะครับเนี่ยพี่ พระครูภักดี ปี15นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักเหรียญพานไทยนะครับ อาจจะไม่เคยได้ยินนะ แต่ผมนะครับ ได้ยินแล้วก็ศึกษามาเคยได้มาแล้วก็แบ่งไปหลายเหรียญมากๆนะครับ หลวงพ่อเพชรด้านหลังเป็นหลวงพ่อแพรนะครับนี่ วัดพิกุลทองครับพี่อำเภอ อะไรนะ จังหวัดสิงห์บุรีครับ อำเภออะไรนะวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี นี่ดีกว่าครับเหรียญแม่นางกวักนะครับพี่ๆนี่ดีกว่า ดูเก่าดีนะครับ โภคทรัพย์นะครับลาวีนะ นี่ใส่พอดีเลยนะเนี่ย เปลี่ยนใส่นี่ ผมชอบนะไม่มีใครปิดแล้วก็เก็บเอาไว้ใส่กล้อง สวยอะพี่ ชอบอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นนะผมชอบอะไรที่มัน สายเมตตานะ อย่างนี้ปี39ครับวัดป้อมแก้วจังหวัดสมุทรสงคราม โอ้โหหล่อสวยมาก หลวงปู่นาคนะครับพระครูธรรมรัตน์นะครับ เนี่ยองค์นี้ใช้มาจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่มือนะครับมือจีวรนะครับ ยังติดคมชัดก็จะมีปากกับจมูกนิดนึง วัดหนองสีดารุ่น200ปีปี2525นะฮะ โอเคครับแคปภาพได้เลยนะครับเดี๋ยวบอยจะปิดคลิปนะครับต้องการองค์ไหนนะครับแคปภาพมาได้เลย โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ แคปภาพที่ต้องการแคปทักมาหาน้องได้นะครับเดี๋ยวจะส่งรูปหน้าหลังจะจัดให้ดูนะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับผมขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆรวยๆครับเจอกันอีกทีตอนเย็นนะครับผมสวัสดีครับ